ครับ สวัสดีครับ ลุงงักพ่อบ้านเอกมัยฮะ วันนี้กลับมาบ้านพอดีเขาส่ง อของมาฮะ มันเป็นอุปกรณ์ติดกล้อง GoPro นะฮะ ที่คาดหน้าอกนะฮะ ก็วันนี้เดี๋ยวลุงงักจะพาไป ขี่จักรยานนะฮะ ว่าบริเวณที่ลุงงักพักอยู่อะ ว่าวุ่นวายแค่ไหนนะฮะ ก็ ขี่สามรอบนะฮะ ก็รู้ว่าเหงื่อซกเหมือนกันนะฮะ วันนี้ดูแล้วแบบบึกๆหน่อยนะฮะ ก็มีแวะซื้อน้ำเต้าหู้ด้วยนะฮะ เดี๋ยวได้ชมบรรยากาศน้ำเต้าหู้ร้านร้านนี้ขายดีมากนะฮะเขามีประมาณถังๆเนี่ยที่เขาใส่ถุงมานะประมาณห้าหกถังนะฮะ วันนี้ยังโชคดีที่ว่าไปใกล้จะหมดแล้วนะฮะ บางครั้งเนี่ยไปถึงเนี่ยโอ้โหคิวรอยาวมากเลย แต่วันนี้ยังดีนะที่ได้เร็ว เพราะว่าเขาใกล้จะหมดแล้วฮะ ครับ โอเคครับ เดี๋ยวก็เดี๋ยวไปดูคลิปกันนะฮะ
ทำไมกันอะ ไปลองเหรอ
Test test test
นั่นด้วยเอา ฟิวเจอร์บอร์ดติดไปด้วยแมวมันจะเข้า
ยกไฟยกไฟ เคอยู่ไหมครับ ไม่ใช่คนนี้คนนี้
มอเตอร์นะ มอเตอร์นะ
เหรอ
มอเตอร์
ไม่ใช่เฮียมานี่ก่อน ถามก่อน ถ้ากับพัดลมเฮียยังไม่เสร็จใช่ไหม
พัดลมตัวนี้ต้องพันใหม่นะ
อ๋อเหรอต้องพันใหม่เลยเหรอ
เออสายมันขาดเนี่ย
มันมันมันไม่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 ใช่ข้างในลูกปืน หน้าหลังเหรอ
มันต้องพันใหม่ด้วย
เหรอ
พอถอดมาปุ๊บหักเลย
อ๋อ
กรอบไปหมดแล้วอ่ะ
อ๋อเหรอ
อ๋อพอปุ๊บ มันต้องเปลี่ยนไง
เหรอ
คือพอถอดมาปุ๊บมันแตกไปหมดเลย
อืมอืมอืมใครจะจ่ายเท่าไหร่
เอาเอาทีเดียวเลยนะ
เออ
สองร้อย
อ๋อได้ได้โอเค
สองร้อยทำไหม
ทำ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 ไปเลย
แล้วก็แล้วก็มอเตอร์นี่จะไปต้องจะต้องไปถอดเดี๋ยวนี้
เอาไม่ไม่เป็นไรเอาเอานี่ให้เสร็จก่อน
แล้วเอาเดี๋ยวเอามาพรุ่งนี้
อ่าเอานี้เสร็จแล้วก็
แล้วถ้าเฮียเฮียกลับกี่โมงอ่ะพรุ่งนี้พรุ่งนี้เฮียทำงานหรือเปล่าวัน
ทำทำก็กลับกลับเย็นเย็นอ่ะสี่ห้าโมง
ไอ้แจ้แจ้บอกให้ทุ่มหนึ่งไง
ห้าโมง อ๋อไม่เป็นไรมาเช้าหน่อยก็ได้ห้าโมงก็ไปได้ละ
คือ ถ้าเฮียไม่อยู่ลูกชายเฮียอยู่
อ่าใช่ก็แค่ช่วยยกให้มันตกมา
ไม่เป็นไรเฮีย เฮียเอาพัดลมเอาพัดลมหิ้วไปก็ได้
อยู่อยู่พรุ่งนี้ผมอยู่
มีกระเป๋าใบหนึ่งใส่มอเตอร์แล้วเข็นมา
ถ้า จะเรื่องของเรื่องจะเอาพัดลมก่อนถ้าพัดลมพัดลมเสร็จปุ๊บไปส่งที่บ้านเลย
อ่าอ่า อ่าแล้วเข้าไปยกกลับมาอ่า
อ๋อได้ได้
ใส่ใส่กระเป๋าเข็นก็ได้ไม่
ครับ
ไอ้ตัวตัวมอเตอร์นี่ต้องให้เสร็จการก่อนปีใหม่มา
หนักไม่ต้องยก ไม่เป็นไร
ก็
เสร็จถ้าเสร็จก็ดี
มันใช้ใช้ใช้เวลาหลายวันเหรอแค่เปลี่ยนลูกปืนเอง
ถึงว่าจะเอาเร็วนะเพราะว่า ร้านอะไรพรุ่งนี้อาจจะเปิดอีกวัน
อ๋อเหรอ
เออ อาจจะเปิดอีกวันนี้
เหรอ
มันจะไปข้ามสามสี่วันแล้วมันหยุด
อ๋อเหรออ๋ออย่างนั้นไม่เป็นไรเดี๋ยวไว้หลังหลังปีใหม่ก่อนเข้าไปทำมอเตอร์อะ
เอาพัดลมให้เสร็จก่อน
อ่าอ่าถูกต้องเดี๋ยวเดี๋ยวไม่หลังปีใหม่ก่อนก็ได้
เออ
ให้ให้เขาเปิดก่อนค่อยมานั่นโอเคโอเค
ไม่ไงถ้ามอมอเตอร์ตอนมอเตอร์ยังต้องการใช้อยู่
อ่าใช่มันเวลานี้ยังเย็บได้อยู่แต่เป็นมันดังเองอ่ามันเย็บแบบเย็บได้อยู่แต่มันดัง
ถ้ายังไม่ต้องการใช้อยู่ก็ไปถอดก่อนได้ไหม อ๋อมันดังอ๋ออย่างนี้อย่างนี้
อ่ามันเย็บมันมันเย็บได้อยู่
อย่างนี้ทำปีใหม่
อ่าอ่าโอเคโอเคเข้าใจ โอ้สวนหย่อมยังไม่เสร็จ โอ้มีบันไดขึ้นไปด้วยเลยมีมุมขึ้นไปข้างบนอีกโอ้โห <laughs> มีบันไดวนขึ้นไป มุมข้างบนอีกโอ้โหไปดูอะไรกันนักหนา <laughs> เอ้ยนี่มันกินไฟวะนะ ไอ้ไฟฉายไอ้เนี่ยอยู่ที่นู่นสว่างโล่งเลยนะ ทำไมวะวันนี้ทำไมมันลิบหลี่ลิบหลี่แล้ว ไฟฉายที่คาดหัวเนี่ย วันนั้นอยู่ที่นั่นสว่างโล่งเลยนะวันนี้ทำไมลิบหลี่ลิบหลี่อ่ะ
พัด
ไม่ใช่นี่มันใช้ถ่าน
ไอ้นี่ก็ไฟแดงขึ้นแล้ว
อืม ไม่ได้ขี่นานแล้วไง ของเราก็ลิบหลี่เหมือนกัน
ไหนไม่หยุดนะ
<laughs>
ว่า
ไม่กลับบ้านเหรอ เหรอ กลัวโควิดไม่กลับบ้านเลย
ตอนนั้น แม่เสียกลับไปตั้งนาน ตั้งเป็นชาวเฉย
เข้าแล้ว
นะ
จะไปลองก็ดูกล้อง
เหนื่อยละ
ดูร้านขายยาที่เขามียาตัวนั้นวะ
จมูกหายใจไม่ค่อยสะดวก ใส่ผ้าปิดจมูกนี่ขาดออกซิเจน ให้ตัวเองเข้าก่อน ผู้ฮอลิเดย์ พี่ซันซื้อทั้งหมดด้วย เดี๋ยวต้องหลังปีใหม่ ร้านนี้ต้องไปแพง ไม่งั้นก็เก็บไว้ก่อนคนละครึ่งค่อยไปซื้อ สังเกตได้ขายได้ ผัวเมียคู่หนึ่ง เมื่อหลายวันก่อน มันคงไม่เดือดร้อนหรอกเพราะว่ามัน ดูมันมีงานประจำ
เฮ้ย เหนื่อยมากๆลุงงักวันนี้ไปขี่จักรยานมาสามรอบนะฮะโอ้ยเหนื่อยเหงื่อซกเลยฮะก็เดี๋ยวถ้าดูคลิปแล้ว ถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับก็ไว้ติดตาม ครั้งต่อไปว่าจะมีอะไรนะฮะ ครับบายครับ